กราบ ถุย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING นะครับวันนี้อยู่ผมในเกม Blitz Brigade นะโอเควันนี้ผมขอมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะวันนี้ขอไอ้นี่แป๊บนึงนะฮะเพิ่มเสียงนิดนึงนะฮะโอเคได้ยินผมเรียบร้อยแล้วก็ได้ยินเสียงเกมเพลงพร้อมโอเค ก็อัปเดตใหม่นะครับกับผม MAXGAMING นะฮะวันนี้เราจะมา น่าจะยกระบบใหม่หมดเลยมั้งเนี่ย ดูจากท่าแล้วน่าจะยกระบบใหม่หมดเลยนะครับที่ผมตั้งไว้ก็ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับไปดูก่อน Graphic Setting High Game Performance โอเคอยู่กันแล้วนะฮะโอเค วันที่49นะโอเค อัปเดตใหม่สวย สวยสัสสลัดจริงนะฮะโอเค เราลองไปเล่น Domination Melta Force ดีกว่านะฮะ โอเค รอสักครู่นะฮะ Limit Time Box Sale โอเคโอ้ น่ารู้สึกว่ามันน่าจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยมั้ง วันนี้เราขอลองไปเปิด การอัปเดตใหม่นะฮะกับผม MAXGAMING นะฮะเราสอลองสักนิดนึงนะฮะ โอเค
Marksman reporting for duty.
โอเคมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เราว้าวมีตัวใหม่ด้วยเว้ย เดี๋ยวไม่แรนดอมเว้ย มี5 6อยากได้โอ้295 บาทเลยวะ ชิบหายละ มันไม่มีให้ไอ้นี่เหรอวะ มันไม่มีให้ซื้อนี่เหรอวะอ้าว มันไม่มีให้เล่นเก็บเวลซื้อเหรอวะ งงเลย คือมันอัพดีขึ้นเลย แต่บางอย่างรู้สึกว่ามันแย่ลง เฮ้ย วันนี้มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะคืออยู่ดีๆเนี่ยผมก็จะแบบเอ้ยมาเล่นเลยดีกว่า ผมก็งงไม่เป็นไรของผม ตอนนี้คือเรากำลังมุ่งหน้าไป ที่ธงนะฮะดูก่อนมีคนมาแล้ว เอ้าเฮ้ยไอ้ปุ่มกระโดดไปไหนวะเอาเฮ้ย ไอ้ปุ่มกระโดดไปไหนอะชิบหายแล้วไปอยู่ข้างบนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เวรกรรมเชี่ย นั่นไงชิบหายปุ่มกระโดดกูหายไปเลยแบบงง แป๊บนึง เหี้ยงงกับเกมเลยเนี่ย ปุ่มกระโดดหายไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงปรับตรงไหนวะลืม ตรงนี้ตรงนี้มาแล้วมาแล้ว กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมครับผม โอเคโอเคปุ่มกระโดดกลับมาแล้วครับผม คิดถึงคิดถึง คิดถึงปุ่มกระโดดของผมกลับมาแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> แล้วมันเวอร์เวอร์เออมาอยู่ข้างบนวะเฮ้ยเอ้ย มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอสไนน้ำแข็งครับผม เป็นอะไรที่ต้อง VIP มากแต่ผมไม่มีครับผมไม่ได้ VIP ผมเป็นคน ธรรมดาเดินดินบินไม่ได้นะฮะ แตกไม่ได้กินไม่ได้ด้วยครับ โอ้ย โอ้ย ชื่อไปปุ่มมันเล็กจังวะ เออเจอแล้ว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  เก็บเพื่อนกูเรียบเลยเหรอ ผมเก็บเรียบเลยนี่ว่ะชิบหาย รอแป๊บรอดูก่อน เอ้ย เอ้ยมันอยู่ข้างใน เอ้ยมันบั๊กมันบั๊ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้บั๊ก แต่ทำไมมันไอ้นี่วะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูปุ่มมันน่าจะมีปัญหาอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอเช็คระบบก่อน reset ดิ reset reset โอเคโอเคโอเค เรียบร้อยขอ reset ก่อนเดี๋ยวค่อยปรับที่ปรับใหม่ เริ่มงงกับระบบเกมแล้ว นี่เริ่มกวนตีนนะเว้ย ปุ่มไอ้นี่มันปุ่มยิงมันเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีละเริ่มถี่ละไม่ได้ละ อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเห็นกู เอ้ยมันเห็นเอ้ยมันเห็นเว้ย เอ้ยมันเห็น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  อะไรอะไรเรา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 ไอ้โดนยิงไอ้ อุ้ยโดนยิง อุ้ย ไฟแข่งกะโหลโดนยิงนะฮะ <laughs> ชื่อผมเองนะฮะใน Google Play โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟดับ เมื่อกี้ผมพลาดอะไรไปวะเป้าหนักสะบัดจริง เอ๊ะอยู่ไหนวะ เฮ้ย กูเจอละ ครั้งนี้กูขอไม่พลาด ปืนไฟกูจะสอยหัวมัน อะไร อย่าทำท่าดีนี่กูแอคท่าโชว์ ไงล่ะมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึดธงยึดธงแล้วเว้ย เฮ้ยมีสองตัวเลย เฮ้ยตายหมดแล้ว เอาเฮ้ย ไม่มีใครเอาพวกเราไม่มีธงเลยวะ ธงนี้ก่อน เอาชนะแล้ว โอ้โห เฉยเลย กูแพ้ซะงั้น โอเค ไม่เป็นไร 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 ลองใหม่ ลองใหม่พอดีคือกูก็เพิ่งเห็นระบบอย่างนี้แหละ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็น กำลังอึ้งในพินัยกรรมอยู่ งงว่ามันเป็นระบบเกมอะไรของมัน แต่ตอนนี้ใครเล่นกับผมอยู่ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่ในเกม Blitz Brigade นะครับ อยู่กับผม MAXGAMING นะฮะ โอเค อาจจะห่างหายไปนานนั้นต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ก็เรียนกัน จ้าละวันเลยครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย น้ำแข็ง น้ำแข็ง เอ้ย รู้สึกว่าไม่จะมีปัญหากูละ มันต้องมีอะไรเจาะเกาะไม่แน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอลองเนบิวล่าหน่อยละกัน เช็คแป๊บ เอ้ย มันนี่ยังไงวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ แป๊บนึง แป๊บนึง เข้า shop สิ อ้าว เฮ้ย แล้ว shop มันเข้ายังไงทีเนี้ย เอาไอ้เวรเอ้ย เอ้า แล้วทีนี้กูจะเข้า shop ยังไงเนี่ย ชิบหายแล้ว จะบอกเข้า shop ไม่ได้ เนี่ย ตรงนี้ที่มันมีให้เลือกเห็นไหม เห็นไหมระบบใหม่ง่ายขึ้น มีให้เลือกด้วย Eclipse Vesicle โอ้ยโอ้ยโดน โอ้โห ชิคเก้ มึงจะมาขนาดนี้นะ มึงไม่ฆ่ากูเลยล่ะ ลองของแป๊บ เฮ้ย มันไปนั่นมาไหนวะ เอ้ยเอ้ย ทนาย นั่น นั่นไง นั่นไง มันต้องมีอะไรพิศวงแน่เลย เริ่มงงระบบเกมแล้ว เอ้ย เอาอีกแล้ว พ่อมึงระเบิด RPG ไงวะ โอ้ย ตายอีกแล้ว นี่กูคิดนั่นชื่อตอนเลยเนี่ย ระบบใหม่ที่กูไม่คุ้นเคยเนี่ย ระบบอะไรของแม่งวะเนี่ย เอ้ย ยิงอะไรกันเนี่ย เอ้ย ยิงอะไรกันวะ อย่าเพิ่งยิงดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงไปยิงไปยิงกันไปครับผม ไม่ชนะอีกตามเคย พ่อมึงแล้วเอ้า อะไรวะ กูว่ามันต้องมีโกงมีเกิงมีอะไรกันบ้างแหละ พ่อมึงอะไรกันเนี่ย สนุกกันไหมเนี่ย โอ้โหมึงขึ้นขนาดนี้ เดี๋ยวกูก็ตายหรอก
5 minutes remaining.
อุ้ยบริษัท ขออภัยในคำหยาบครับ เดี๋ยวดู Gunner กูจะอึดขนาดไหน เดี๋ยวไป test Gunner ดีกว่า วิ่งเป็นเต่าเลย โง่โง่เง่าเต่าตุ่นนะฮะ วิ่งไปดู Gunner นะ Gunner จะอึดขนาดไหน กับการยึดธงนะฮะ คือตอนนี้ฝั่งผมยังไม่มีธงเลยฮะ ได้ธงมาฝั่งแม่งก็จะ 99 แล้วตอนนี้ แม่งอยู่ที่ 92 แล้วนำชิบหายเลย เฮ้ย Gunner เหลือ 1,200 ว่ะเอาเรื่อง เอาไอชิบหาย โดนยิงอีกแล้ว คือไม่ต้องอะไรก็จบแล้วแหละ รู้แล้วแหละว่ามันต้องแพ้อยู่แล้ว ผมยืนนิ่งๆให้มันยิงเลยดีกว่า ถ้ามึงจะเล่นขนาดนี้นะ มึงจะเซียนเกินเทพไปแล้ว กูนี่ระบบใหม่กับไม่คุ้นเคย ตอนนี้กำลังงงกับระบบของมันมากฮะ คือมันทำอะไรอ่ะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องกับมันเลยเลยเมื่อฝั่งผมก็เยอะกว่า แต่ฝั่งผมไม่มีใครชนะเลย กูรู้ละกูรู้ละ เอา Soldier มาเล่นดีกว่านะครับผม เอาเฮ้ย เอา เอา เฮ้ย what the fuck is this เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา what the fuck is this อะไร
Your team has taken the lead.
อ้าว ทำไมไม่เปลี่ยนตัวให้กูล่ะ What the fuck นี่คืออะไร ระบบมหาอะไร โอ้ ยิงให้กูอีก ชิบหาย มันไม่ได้กดเลยกู นี่คือระบบใหม่ของเกมเหรอ นี่คืออะไร ทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลย โอ้ยเอา ไอ้มันชักธงขึ้นโคตรเร็วเลยไอ้เค ดู Gunner เดี๋ยว Gunner จะเร็วขนาดไหน เฮ้ยดู Soldier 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 วิ่งครับผมตอนนี้โอ้ย ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น ยึดธงครับยึดธงไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป let's go let's go let's go ระบบใหม่ที่ยังโง่ไม่คุ้นเคยนะฮะ โอ้ยโอ้ยอะไรของแม่งวะ ไอ้แม่ง spawn เร็วกว่าเดิมนี่วะ มึงคุยอะไรกันวะ เฮ้ยมึงยิงอะไรกันเนี่ย What the fuck Fuck this What the fuck this โอ้ยไม่ได้ยินกูวะ เอาเฮ้ยกระสุนปืนกูหมดแล้วชิบหาย เอ้ยมันมาจากไหนเนี่ยโอ้ โอเค กูพร้อมตาย ยอมถวายชีพให้มึงเลยคราวนี้ โอเค โอเคโอเค let's go แม่งเอ๋ยอะไรของแม่งวะ มึงบ่นอะไรกันเนี่ย เออกูได้แล้วคิวทีเออกูขอบคุณกูขอว่างเออนี่กูให้ช็อตเลยมึงเอาไปเลย เฮ้ย Soldier กู100 ตันเป็นไงล่ะมึงเอ้ยใคร กูยังพูดไม่จบเลยโอ้ยแม่ง โมเนโลโมเนโน เออ ออกมาไปไหนไอพวกเวน เอ้าเอ้ากูยังไม่เล่นเลยมึงใจเย็นดิ แม่งยิงซะ กูโปงนะเนี่ย กูแม่งมาเป็นบอยแบนด์เลย พ่อมึงนัดกันมาปะเนี่ย ชิบหาย เล่นก่อนเล่นก่อน เมื่อกี้เจอแล้วหนึ่งตัว วันเวียนอยู่แถวบ้าน อะไรแล้วอะไรอะไรอะไร กูให้ท่าเอาไปอย่าเพิ่งยิง ชิบหาย ไม่ทันตั้งท่าเลย มึงบ่นเหี้ยกันปะกูฟังไม่รู้เรื่องโอ้ย เอ้ยเออ เอาไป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  headshot สิครับเอา ไม่แล้วเหรอวะ เฮ้ยมันยึดธงเร็วขึ้นนี่วะ นี่คือพลังใหม่ของมันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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  มึงใจเย็นดิ กูเพิ่งเริ่มเล่นเกม โอ้ แม่งสามตาไปหมดเลยสามตา เดี๋ยวกู demo แม่งเลย ชิบหาย กูเล่นไม่เป็นอยู่ด้วย มึงเคยเห็นไหมล่ะ คนเพิ่งเกิดก็ตายได้เหมือนกันอะ กูไม่ให้ท่าแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเสียชีวิตอีก ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ น่ะ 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 มีเดินผ่านฐานกูไอ้พวกเวรเว้ย เดินเข้าอะไรไม่อนุญาตกูเลย ไม่ขออนุญาตกูเลย น่ะ น่ะ มึงอีกคนนึง แม่งเอ้ย แม่งคนเดียวกันเลยนี่ว่ะ ชิบหาย รู้ละ กูต้องเล่นสายหมอแล้วตอนนี้ จัดไปชุดใหญ่ไฟดับ เฮ้ย เอ้า กูยังไม่ทันเล่นเลย โอ้ย แบบนึง แบบนึง อีกแบบนึง อีกแบบนึง ไม่รู้ว่าวันนี้กูจะไม่เคลื่อนเวลละ กูจะเลิกเคลื่อนเวลแล้ว กูจะอยู่เฉยๆของกูละ แม่งเล่นแล้วแม่งแพ้ กูหัวร้อนเลย โอ้ย ตาย ไปเลยดีกว่า เฮ้ย ปืนลั่น ไม่ปุ่มแปลกๆวะ
Your team has taken the lead.
เฮลโลก็มาเนี่ยอยู่ดิ ฟังกูออกกวะ ชิบหายฟัง ไม่ให้ฟังกูออกเลย แอบก่อน แอบดู แอบดู อะไร อะไร นี่ กูยิงให้ จัดไปชุดใหญ่ไฟดับ อ้าว เฮ้ย มีโล่เว้ย เฮ้ย มีโล่ว่ะ เฮ้ย มีโล่ว่ะ เฮ้ย ของจริง อันนี้แน่จริง โห เย็ดแค่ เวล 70 มีปืนงี้ด้วยเว้ย ชาตินี้กูคงไม่ได้ใช้หรอก กูอาจจะได้เลิกเล่นก่อน ชาตินี้กูได้ใช้หรอก แม่งเอ้ย ยิงเล่นยิงโหดเกิน อะไรกันเนี่ย ยิงกันเป็นบอยแบนด์เลยชิบหาย สนุกไหม อื้อหือ อย่าลุมกูดิ มึงทีละคนดิครับ อื้อหือ กูรู้แล้ว ถ้ามันลุมมันอย่างนี้นะ ต้องเจอนี่ครับ นัดเดียวก็เจอหมด แต่ไม่รู้จะทันไหมก่อนนะ สไนใช่ไหม สไนใช่ไหม ได้ ได้ เจอกัน เดี๋ยวเจอกูสไนเปอร์ เอ้ย แม่งเห็นกูอีก นั่นไง
Enemy team has taken the lead.
นั่นไง ไม่ต้องไปไหนหรอก จบแล้ว ชีวิตกูอะ กูไปแล้ว กูขึ้นแล้ว มึงอยู่ข้างล่างกันไปเถอะ ยึดธงยึดธง เออ นั่นแหละ ยึดธงยึดธงไว้ snipe snipe จะยิงโดนกู ไม่โดนหรอกกู champion killer เว้ย What bad เฮ้ยมันขึ้นมานี่แล้ว ไม่โดน ไม่โดนกูหรอกเอ้ยกู triple kill เพจเท่เป็นไงล่ะมึง เฮ้ยใครวะใครวะ ว่าเกมมันเริ่ม bug แล้วแหละ โอเค bug ละ วันนี้เราขอจบมันโอ้โห พ่อมึงสาดเป็น PV เลยเหรอวะ เอ้าไอ้เอ้า ตกใจหมดเลยแม่ง หายว่าไปกับตา โอเค วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากเน็ตไม่ค่อยจะเทียนเท่าไหร่ แล้วก็ เป็นการเปิดเกมแบบเปิดตัวเกมภาคใหม่นะฮะ เป็น Blitz Brigade อัปเดตใหม่นะครับซึ่งผมก็ยังเล่นได้เป็นเหมือนกัน ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่เน็ตมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับการเล่นครั้งนี้นะฮะ เราอาจจะห่างหายไปนานนะแต่สัญญาว่าเราจะไม่ห่างหายกันนะครับ บ่อยเกินนะครับ แต่ก็อาจจะมีบ้างนะฮะเล็กน้อยนะฮะก็ พูดไงเดียว ไม่ได้คิดที่จะเลิก cast เกมนะฮะจะ cast ได้เลยแต่ว่าเวลาอาจจะไม่ค่อยมีนะฮะเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาของคนส่วนใหญ่นะโอเคสำหรับวันนี้ MAXGAMING ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ MAXGAMING ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ ก็ จบกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาปรับเกมกับอิน อะไรก็ ในเกมนะ in game อะไรก็ว่ากันไปนะเราจะปรับเกมให้เรียบร้อยก่อนเล่นนะฮะแล้วก็เน็ตเราจะดีขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ